สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ยว่ามันคนหายไปในเบิด ไปไหนมา
เข้าห้องน้ำ
เหรอเออ
มีเสื้อสวยๆเนื้อผ้าดีใส่หนามันจะได้ใส่หนาดี
ผมก็ยังหาคนอยู่ ไปใส่เบิดเอิ้น น้ำหาลูกน้องบอกว่า
ไปนั่งปีนั่นก็ได้นะ
มาลี่กินอยู่หลังรถก็บบอก แกล้งแกล้งเมื่อคืนนี้ด้วยนะจำได้แล้วนะโอ้ไหน เนี่ยไอ้คนเนี่ยจำได้อยู่เนี่ย ไอ้ที่ไอ้ที่ขาซี่ฟ้าเมื่อคืนนี้ด้วยนะ
เออ ลงเฟียนไปแล้วจริงนะ
ไม่ทอดเนี่ยหมาบ่ครับ
ขาสีฟ้าจะพ้น
สอง โอ้โหนี่ อ่าของแท้อะ
แซ่บ
แซ่บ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 
บ้านมาเมื่อนี้นะเนี่ย
โอ้โห เอาข้าวเหนียวแม่นุ้ยเราให้มาทำอะไรจีขึ้น กินหมดแล้ว โอ้เดี๋ยวมาไหมด้วย
แซ่บเนาะ
มันแซ่บหรือมันเค็ม เจ้าเจ้าเป็นคนหมักเองเจ้า
อันนี้เฮ็ดบางอย่าง จากกูเลยมักละ เออออกพวกกินนะ
เค็มแน่นอน
คอยคอยกิน
แม่เนาะ
อ๋อเพิ่นเอาว่า น้อยๆเข้มๆนี่ล่ะ
เอาอยู่เอาอยู่ไก่บ้านเค็มๆมาสิล่ะดีแล้ว
กันบ่เข้มเบิดเลยปานนี้
เขา กินไปเรื่อยๆละ
แม่น
โอ้เบิดหลายเติบอยู่
แต่มันเต็มแผงเลยเนี่ย
เออ
กินหลายๆได้ฉลาดฉลาด
มันใหม่เลยนี่ มันแห้งเด้
มันมันสุกไปแล้ว
แม่นมันสิแห้งอะนะ
กินได้เบิดโตเลยนะ
ยำกินกลมๆไม่แล้ว
เนี่ย
ใส่มาที่มันตัวด้วย
ตัวไหน
ตัวไหนที่เขาว่าเค็มหลายๆนะ
เนี่ยหางปลา
โอ้ตัวน้อย
ตัวนี้บ่เข้ม
หางหางปลากดหางปลากด หางปลากดน่ะ
เอาบ่แล้วสิครับ เอาบ่ยัง
แล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวอีกเหมือนแล้วอีก
มันคือกินไหนเด้อคุณ
กินตี
โอ้เขาบ่ตีบเลยไหม แน่นอนนะวะ
ว่ามันแซ่บปลาแล้วล่ะ
เดี๋ยวไปเอา
ๆอาดปักลานทอดเนี่ยสองชั่วโมงมาเลย
นั่นเอาเส้นปลามา
เข็มว่ะ
นั่น
ปลาเข็มว่ะ
เอาเส้นปลามารถเดี๋ยวไปมาทีได้เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนพี่นั่งดีๆกัน เอาคุมคุมยิ้มนึงคุมเข็ม
อะไร
นี่ไอ้หมวกขึ้นน่ะ
นั่นน่ะไม่ทอดอีกอ่ะ เอา
เบิ้ง มาเมื่อคืนเนี่ยมันมันเข็มบ่
อืม
ถ้าถ้าเข็มได้มาอีกนะ
จนบ่เน่า จนบ่เน่า
บ่บ่เข้มดอกแต่ว่าข้างคืนบ่เน่าอ่ะ
เอา มันไม่ได้แช่เย็นเนี่ย
มาตะวันมา
มันไม่ได้แช่เย็นนะ เป็นไง
นั่งอีพี่ได้บรรยากาศกว้าง
เมา เมาเนี่ย
เดี๋ยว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 
มา
กำลังนี่อีก
ใช้นอนดีเลย เงี้ย
หมักตั้งแต่ว่าหมักขอท่าใช่ไหม
แต่คนไปเที่ยวนี่
โอ้โห
เดี๋ยวว่าเบิดอ่ะ
ไม่เหมือนมาเข้าใกล้เลยจ้ะ
โอ้จะได้ว่าได้เกมเลย
เด้ สีมึงดู
แซ่บอยู่แซ่บของเราอยู่
แซ่บของเราอยู่เดี๋ยวเอา
แม่นป่ะ
สีปากกระแยงกันเลยเนี่ยโอ้
เมามา
อย่าบาเข็มนะ อย่าบาเข็มนะ
แซ่บเลยเนาะ
ว้าวบอกจากใจก่อนเขาออกจากใจแท้ๆไหม
ก็ว่าออกจากใจวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ว่าหอจากใจ
แซ่บจ้ะ
ฮะ เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้ว่าจากใจไหนตัวไหน
ตัวไหนก็ได้
ไอ้คิดมาตัวไหนก็ได้เห็นป่ะ
อันเดียวกัน
กินกินหน่อยนึงเข่าหลายๆครับพอดี
แซ่บอยู่
เทียบตรงข้างเลย
ต่อไปถ้ามีป่า เมนูป่าเข้ามา
ไอ้พวกผมเนี่ย
ยกให้ไอ้คิมกูเดี๋ยว อ่า
ไอ้เมย์ก็ผัดทูอย่างนี้
มาคุมกับโจ้มันต้องจับแล้วประเทศเนี่ย อ่า
เป็นยาง
เพราะว่ามาคุมเจ้าจำได้ปะ
เป็นยัง
ไอ้รถดีกับไอ้เกียร์กับไอ้นั้นผมเบิดห้าร้อยมาเนี่ยมือนั่นนะ
โอ้ยเอาข้างหลัง
ที่กิน ต่อไปเมนูป่าให้คิมกูเดี๋ยวเลย
โอเค
อ่า
ว่ามันเค็ม
เจ้ารับผิดชอบ
ว่ามันเค็มเติบเนี่ย ยังมันเค็มนะ
อืม
เค็มป่ะ
แซ่บอยู่พอดีแล้ว
บอบอบอ บ่รู้ว่าเจ้าไปเฮ็ดจังไหนนะแต่ถือว่า ถือว่า สุดยอด
เค็มมาเนี่ย
ขอมาคุมนี่ขอมาคุมนี่
ผมเนี่ย
นี่มันค้นของผมเล่น ไง ไง
ยิงมัน
มา
มันยี่เข็มกับปลาน่ะ
ไม่ยังมาเนี่ย
น้ำไหลไหลใส่
น้ำโอ้ มันนี่เค็มอยู่แต่น้ำลายไหลใส่ก็เลยพอดี
สาวปาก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 
ว้าวว้าวดูเนี่ย ไหลกันไหลพาโลกหมด
โอ้ย
จนปลาเก็บจนว่าจาง
โอ้จะกลับมาตอนไหนนะเถ่าปีปอบเออ
ปอบไปเนาะ
ไหลไหลลงไปไหลลงปลา มันพอดีเห็นไหม
เนี่ยบอกไปเอาปลาน้ำไปไหนไปไหน
ไปยังไหนหมู่นึงไปว่าได้เนาะอยากไปก็ยังอยู่เลย
โอ้ย มวนนี่ยังไง
ว่าน้
น้ำโคตรเลยอะบ้านไปใส่ขอน
ำผมยังหามอไซค์ไว้เหล่านี้ผมว่าสิไป
น้ำไปบ้านไปใส่ขอน ต้องเป็นต้นต้นยางนะมั้ง
น้ำเลิกสิ
พอได้แก้วอยู่ครับสามเมตรกว่า
โอ้
โอ้ยบอกขึ้นแบบนี้
ๆคนขาวๆนะบางล้านนะมุดนาเลยนะ เปิดโรงงานเลยผมอะ
ตลาดเงียบติดกับอันตราย
โอ้แซ่บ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  โอ้ยหมักเอ้ไอ้คิมหมักแซ่บปะชุดเนี่ย
แม่น
เออโอเคโอเคสุดยอดเลย
โอ้ยยำบ่
อันนี้เรื่องแท้พี่น้อง
ได้บ่
เออ
ได้เห็นแซ่บบ่ได้ผู้ใดผู้ใดเห็นแซ่บได้เห็นตัวมือเด้อ
แม่นดีละ
เอาจำเป็นนะ ผมล้างจานดีก็ได้ล้างสมือนะ
เชียงผมเราสลาดเห็นเราเห็นบ่แซ่บแล้วเราสิได้พักแน่
มัน
ตามจริงอะเฮ็ดแซ่บอยู่หรอก
คนมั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 นเก่งคนละอย่างมันบ่คือกันเนี่ย
ตามจริงเฮ็ดแซ่บเฮ็ดบ่อยากให้แซ่บก็ได้
ก็ยังมาคุมเนี่ยดักหนูบ่เคยได้เลยหมอเนี่ย
เออ
ปีเนี่ยลุงเลี้ยงทั้งปีเนี่ย มาบ้านป่าหมานเนี่ย
เออ
หมานตัวใหญ่หมานนั่นเออก็ คนเรามันเก่งบ่คือกันเนาะ น้องนุ่งคนเดียวแต่ผมเลี้ยงนะเบิร์ด หนูเนี่ยผมโอ้ย ย่างเตะเอาได้ก็ได้ขั้นหนูมาเสียนะ
ว่ามันเบิดหน้าหาละ
อันนี้ปลาขาวขมมือปลา
ฤดูใหม่แล้ว
ขาวใส่หน่อยนี่ปลาขาวขมปะ
ผมไม่รู้จักซื้อมัน
นี่ปลาขาวขม
เป็นบ่ บ่สั่งอย่างดอกสั่งแต่บ่มีคืนมื้อเนี่ย
ไล่นี่ผมโหลดคลิปแล้ว
อีเด้เบีย เบี้ยบอกลงแม่คือบ่มานั่งเลย
ขยับถอยไปอีกใกล้ด้วยขยับถอยมาเนี่ย
ผมถอยจนผมมีตกตาแล้วผมถอยนั่งนะ
เอ้า โมฮอขึ้นไปกินทั้งรถแอนทั้งรถคอกความรถ กินโดนกินนานได้เนี่ย น่าจะบัง
ไปนี่บ่
พัดไปไหน
เลยแต่ผมไปเองก็ได้จะกินข้าวเลย
อาบน้ำ เอามึงนี่มาน้ำอะไรเจ้ะ
อ๋อเอาใหญ่อิ่มแล้วเดี๋ยว
อิ่มเลยเนี่ย
เอา
ไปยิ้มหลงซุ่นมือเรา ไม่เป็นซุ่นมือเราอ่ะ
เอาละคลิปนี้จะฝากไว้ที่นี่ครับพี่น้องครับกินข้าวก้อนมาเนี่ย ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไปใส่กูก็ได้ไหม